อันนี้คือกล่องหัวปากกา Apple Pencil นะครับ ยังไม่ถูกเปิดนะครับ ซูมเข้าไป เขาไปเขียนว่า หนึ่ง กล่องนะครับ มี สี่ หัวนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้แกะให้ดูนะครับ นี่นะครับ หนึ่ง กล่องมี สี่ หัว เวลาเราขายนะครับ เราจะตัดแบ่งให้ลูกค้านะครับ หนึ่ง ออเดอร์ต่อ หนึ่ง หัวนะครับ ลูกค้าท่านใดเนี่ยนะฮะ ที่สั่งมาจังหวะที่แกะพอดี เราก็จะส่งให้เขาเป็นอย่างนี้นะครับ กล่องเราไม่ได้ใช้ เราก็จะส่งให้เขาไปนะครับ ให้สมบูรณ์ตรงตามแบบทุกทีมากที่สุดก็คือเราก็จะมีถุงซิปล็อกอย่างนี้นะฮะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็แพ็คส่งให้เขาไป สำหรับลูกค้าที่สั่งออเดอร์ที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ นะครับ ก็จะไม่มีกล่องให้นะครับ ได้เป็นหัวอย่างนี้ใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็พัน bubble ไปนะครับ ขอบพระคุณครับ